สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กก็จะมาพูดถึงเรื่องคุณแม่ท้องกับการผ่าตัดคลอดค่ะ ว่านานแค่ไหนแผลจะหายนานแค่ไหนกว่าจะหายเจ็บนะคะ คุณแม่ที่จะได้รับการผ่าคลอดนะคะ ก็มักจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัด ว่าผ่าตัดคลอดเนี่ยเป็นยังไงเจ็บมากแค่ไหน แล้วกินอะไรได้หรือเปล่านานไหมกว่าแผลจะหายนะคะ คลิปนี้ก็มีคำตอบมาให้ค่ะ เริ่มจากหลังจากที่เราผ่าตัดคลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอเขาก็จะให้คุณแม่อยู่ในห้อง observe สังเกตอาการนะคะ ว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือไม่ เราจะอยู่กันในห้องนี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง จะมีพยาบาลมาคอยวัดความดันตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร ก็จะย้ายกลับไปที่ห้องพักฟื้นตามปกติทั่วไปได้ วันแรกหลังผ่าคลอดนะคะ หมอจะเริ่มให้จิบน้ำ บางคนถ้าไม่มีอาการอึดอัดแน่นท้องอะไรนะคะ สมมติว่าผ่าเช้า สักประมาณ6 โมงเย็นหรือว่า2 ทุ่มเนี่ยก็จะได้รับการจิบน้ำแล้วค่ะ จะเริ่มจากการจิบน้ำแล้วค่อยเป็นอาหารเหลวนะคะ ถ้าหากคุณแม่มีการลุกขยับตัวพลิกตัวได้เนี่ยไม่มีอาการอึดอัดแน่นท้องอะไร ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารอ่อนๆได้นะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคุณหมอค่ะ วันที่2หลังผ่าตัดนะคะ หมอเขาก็จะเริ่มให้คุณแม่เนี่ยลุกแล้วนะคะ ต้องลุกเดินค่ะ ยิ่งเดินช้าก็จะยิ่งหายช้า เพราะฉะนั้นทางที่ดีให้เริ่มลุกได้เร็วที่สุดนะคะ อย่างตั๊กเองเนี่ย ผ่านะคะ ผ่าประมาณบ่ายสองเสร็จบ่ายสองเนี่ย6 โมงเย็นเนี่ยคือเริ่มลุกนั่งแล้ว เจ็บปวดแค่ไหนก็ต้องลุกค่ะ เพราะยิ่งนอนแบะติดเตียงก็จะยิ่งทำให้แผลหายช้าและจะยิ่งเจ็บนานนะคะ วันที่3หลังผ่าคลอดนะคะ อันนี้คุณแม่จะเริ่มเดินคล่องแล้ว คล่องไม่คล่องก็ต้องคล่องนะคะ เพราะว่าเขาจะถอดสายสวนปัสสาวะออกทำให้คุณแม่เนี่ยปวดฉี่แล้วก็ต้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้าเราไม่ลุกไปเองเนี่ย จะให้คนนั้นคนนี้เอากระโถนเข้ามาเสิร์ฟบ่อยๆ มันก็ดูไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคุณแม่ก็ต้องได้ลุกไปห้องน้ำเองนะคะ ไปสระผมล้างหน้าล้างตานะคะสระผมอาจจะนั่งเป็นเก้าอี้แล้วให้คุณพ่อเนี่ยช่วยสระหรือว่าให้ญาติช่วยสระได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มปวดแผลลดลงนะคะ มันก็จะเริ่มมีอาการเจ็บๆตึงๆ แต่ว่ามันก็จะเจ็บลดลงกว่า2วันแรกนะคะ แล้วก็วันที่4หลังผ่าคลอดเนี่ยจะเริ่มแบบดีขึ้นมากแล้วนะคะ สามารถที่จะลุกเดินได้คล่องนิดหน่อยแล้ว และวันนี้เองที่คุณหมอให้กลับบ้านได้นะคะ ก่อนกลับบ้านเนี่ยหมอก็จะมีวิธีการนะคะ ดูแลแผลบอกให้ว่าให้คุณแม่ดูแลแผลยังไง ซึ่งหลักๆก็คือไม่ให้แผลโดนน้ำนะคะ จนกว่าจะตัดไหมนะ บางคนก็จะเป็นไหมละลาย บางคนก็จะเป็นไหมที่แบบต้องตัดนะคะ แล้วแต่ที่เลยนะคะ ก็คือข้างนอกเนี่ย บางที่เนี่ยจะเป็นไหมละลายทั้งข้างนอกข้างใน บางที่เนี่ยข้างนอกเนี่ยจะเป็นไหมธรรมดา ครบ7วันต้องไปตัดนะคะ แต่ถึงคุณแม่จะใช้เป็นไหมละลายครบ 7 วันก็ต้องไปตรวจแผลอยู่ดีนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงการขับรถและการขึ้นบันไดให้น้อยที่สุดค่ะ และปฏิบัติตามคำสั่งของหมออย่างเคร่งครัดนะคะ หลังจากนั้นแผลเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ 7 วันหลังจากที่ปิดแผลไว้เนี่ย เวลาอาบน้ำเนี่ยของตั๊กเนี่ยใช้เป็นหาอะไรมาพันพันพันแล้วก็เอาขันมาครอบนะคะ แล้วก็อาบน้ำฝักบัว พยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ให้น้ำโดนแผลนะคะ หลังครบ 7 วันเราก็ไปตัดไหมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าแผลดีไม่มีอะไรซึมเนี่ยเราก็สามารถอาบน้ำได้ตามปกติ แต่ว่าอาบเสร็จแล้วต้องเช็ดบริเวณนั้นให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นประมาณเดือนครึ่งนะคะ แผลของคุณแม่ก็จะเริ่มดีขึ้นมากแล้วนะคะ มดลูกก็จะเริ่มอยู่ตัว เริ่มกลับเข้าอู่แล้ว สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามเดิมนะคะ และสามารถกลับไปมีเพศสัมพันธ์กับคุณพ่อได้ด้วยหลังผ่าน 45 วันเป็นต้นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคุณแม่ ชอบคลิปนี้กันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ